ชุมชนผู้สูงอายุวัดเสาธงทองได้รวมกลุ่มกันโดยมีชาวบ้านกลุ่มผู้สูงอายุที่มีจิตอาสาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณในวัดเป็นประจำทุกวันโกน และเห็นว่าภายในวัดแห่งนี้มีต้นไม้เก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปีอยู่หลายต้น จึงทำให้เกิดใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้เป็นจำนวนมาก ทำให้ชาวบ้านได้คิดวิธีการที่จะทำประโยชน์จากใบไม้เหล่านี้จึงช่วยกันกวาดใบไม้แล้วนำไปทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ผสมดินเพื่อใช้สำหรับเพาะปลูก โดยมีการบริหารจัดการสวัสดิการและระเบียบข้อบังคับมีการรายงานรายรับรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง จากการขายดินและได้รับเงินบริจาคเข้ากลุ่มซึ่งรายรับจากการขายดินนั้นมีการแบ่งออกเป็น3ส่วน คือ 1. ไว้ชำระหนี้สงฆ์ได้แก่ค่าน้ำค่าไฟ 2. ทำบุญกฐินผ้าป่า 3. จัดสวัสดิการมีการให้เงินปันผล 1,000 บาทใน 1 ปีและแจกเบี้ยให้ผู้สูงอายุ มีการจดทะเบียนกลุ่มผู้สูงอายุกับพม.และวิสาหกิจชุมชนกับเกษตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัฐนีกรข้องหลิมนะคะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะเป็นตัวแทนของสำนักงานเนี่ยพามาชมกลุ่มหมักปุ๋ยวัดเสาธงทองนะคะแล้วก็ขอเชิญป้าซิ้วนะคะเป็น สมาชิกในกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางจิราวรรณไผ่ชูนะคะทำหน้าที่เลขาของกลุ่มปุ๋ยหมักใบไม้ของวัดเสาธงทองนะคะ
ค่ะแล้ว ประวัติความเป็นมาในการจัดตั้งหรือว่าประวัติความเป็นมานี้ที่เราเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมามีอะไรบ้างเริ่มต้นยังไงคะ
เดิมทีนะคะ ชาวบ้านแถววัดเสาธงทองจะมากวาดวัดนะคะ ทุกวันโกน เพราะว่าวัดเรามีต้นไม้เยอะมาก มีต้นยางใหญ่ อายุประมาณ 200-300 ปีอะค่ะ เยอะ ตอนนี้ใบไม้หล่นมาชาวบ้านก็มากวาดรวมๆไว้ ตอนนี้สมภารองค์เดิมนะคะ ท่านก็บอกว่าอยากจะให้เรามาทำเป็นปุ๋ยด้วยความเสียดายใบไม้ของเราที่กวาดทุกวันโกนนะคะ ก็มาร่วมกันคิดกันว่าเราจะทำยังไงกัน ก็รวมกลุ่มแล้วก็ถามสมาชิกว่าต่อไปถ้าเราจะทำปุ๋ยเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ เราต้องมีการเริ่มต้นบริหารจัดการ พอดีดิฉันได้คุณหมอวนิดาศาสตกูลวัฒนาเข้ามาเป็นผู้อุปถัมภ์บริจาคเครื่องปั่นให้ เราก็เริ่มทำปุ๋ยกันโดยการปั่นใบไม้หมักไว้
ค่ะ
2-3 เดือนนะคะ แล้วเราก็จะ มีขี้เค้กขี้งัวพองดอเพื่อกันเชื้อรานะคะ เราหมักไว้ 2-3 เดือนโดยการรดน้ำเพื่อให้พองดอเนี่ยได้ย่อยสลาย เราจะมีนัดกันทุกวันโกนนะคะ มากวาดวัดทำความสะอาดวัดก็แยกกลุ่มกันทำตอนหลังเราก็มีผู้อุปถัมภ์เข้ามา ก็มีอบจ.แล้วก็ที่ดิน เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด แล้วก็พม.ค่ะกศน.ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะณตอนนี้เรามีสมาชิกประมาณ 40 รายนะคะ ซึ่งเรามีสวัสดิการให้กับสมาชิกของเราด้วยค่ะ ถ้าเจ็บป่วยเราก็จะไปเยี่ยม ถ้าเสียชีวิตเราก็จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ไปงาน เรามีผู้อุปถัมภ์อาหาร เครื่องดื่ม ขนม ซึ่งคนที่มาสนับสนุนเราเนี่ยเขามองว่า เราสามารถรวม คนได้ 30-40 คน ซึ่งเป็นการยากนะคะที่จะรวมได้ขนาดนี้ แต่เรามาด้วยใจ ตอนนี้เราก็เหมือนมาดูแลวัดให้สะอาดด้วย มีงานอะไรเราก็ได้ช่วยงานวัดด้วย แล้วเราก็ได้กิจกรรมด้วย ดิฉันมองว่า สุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ภาวะโลกร้อน ถ้าเรากวาดใบไม้แล้วเราเผาเราทิ้งเนี่ย ซึ่งมีการรณรงค์กันอยู่เนี่ย เราก็มาทำเป็นปุ๋ย พอทำเป็นปุ๋ยเราก็ขายได้ ออเดอร์เราเยอะนะตอนนี้ก็ไม่พอจะขาย โดยที่มีกรมที่ดินเป็นคนตรวจคุณภาพปุ๋ยให้เรา เราได้มีการขอจดเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราได้ผู้ดูแลที่มาตรวจให้เราบ่อยๆ การตรวจสภาพปุ๋ยของเราเนี่ยเขาจะตรวจให้เราทุก 6 เดือนค่ะ แล้วเราก็มาคุยว่าเราจะต้องทำของเราให้ได้มาตรฐาน เราก็มีการบรรจุภัณฑ์ซึ่งเราได้การอุปถัมภ์จากอบจ.นะคะ ซื้ออุปกรณ์ให้เราเข้ามาดูแลเรา ชาวบ้านก็มาทำด้วยใจ เรา มี กิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆ เรามีการบริหารจัดการกันค่ะ โดยที่ว่า เราจะมีเจ้าหน้าที่การเงินเกี่ยวกับการรับซื้อปุ๋ยเนี่ย ขายเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เรามอบหมายให้อาจารย์สมองค์ธรรมโชติเป็นผู้ดูแลเรื่องการเงินนะคะ ตัวดิฉันเองเป็นเลขา ก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินกับ ผู้อุปการะของเราว่า ใครมาอุปการะเราบ้างก็มีโรงงานกระดาษ ก็มาบริจาคน้ำ คนที่เขาเห็นว่าเราทำประโยชน์ให้วัด ให้ส่วนรวมเขาก็เข้ามาอุปถัมภ์เราเยอะพอเขามองดูว่าเราอยู่ได้เราทำจริงจิตอาสาของเราคือจิตจริงๆเรามองว่าเราทำงานด้วยความสุขวัดเราสะอาด พอเรามีงานเราก็ได้กลุ่มนี้แหละค่ะช่วยงานในวัด แล้วก็มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันดีมากเลย ซึ่งทุกคนเต็มใจเต็มใจจริงๆ
อำเภอเมืองสิงห์บุรีได้เล็งเห็นถึงกระบวนการขับเคลื่อนงานต่างๆของกลุ่มปุ๋ยหมักจากใบไม้และดินผสมพร้อมปลูกผู้สูงอายุชุมชนวัดเสาธงทองนั้น มีความสอดคล้องกับนโยบายและทิศทางการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนเป็นอย่างมาก คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้สามารถบริหารจัดการและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และเศรษฐกิจฐานรากมีความมั่นคงลดความเหลื่อมล้ำก่อเกิดรายได้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุมีงานมีอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุจิตอาสาตำบลบางมัญและตำบลโพกรวมอำเภอเมืองสิงห์บุรีนั้นยังเป็นการยกระดับขีดความสามารถของชุมชนมุ่งสู่อนาคตด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม1กลุ่มผู้สูงอายุ1ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งยังสอดรับกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย